รู้สึกขาเป็นมิตรกว่าฮะถ้าเทียบกับ วีตอมหกห้าศูนย์เมื่อกี้ เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ฟัง โอเคฮะคันสุดท้าย อยู่กันที่ ซูเจ็ดครึ่ง เดี๋ยวเราจะไปออกทริปกันนะฮะที่ขนอมนะครับ อะไรบอม หอไปเติมน้ำมันมา ขับยังนี่ คนดี คนดี ดับเครื่องก่อนเราไม่รีบ ปิดท้ายกันด้วยซูเจ็ดครึ่งนะฮะ ก็หวังว่าเบาะคงจะไม่ทำร้ายกันเหมือนวีตอม ร้อน <laughs> ก็สมควรร้อนอยู่หรอกนะบอม ถ่ายรูปไว้หน่อยจะคล่อมรถ
ต้องมามา
กล้องพี่ก็ได้ เดี๋ยว มองไม่เห็น รูไหนวะ
นิ่ม นิ่มแต่แรง
นิ่มแต่แรง นิ่มนี่คืออะไรนิ่ม แนว นอน นอน ได้แล้วมั้ง เยี่ย ได้ได้ ไป เราจะเอาไปออกทริปขนอมนะฮะ ก็คือจะขโมยรถไปเลยนะหยอกหยอกหยอก จะปิดซิปแต่มองไม่เห็นว่ะ ไป รู้สึกขาเป็นมิตรกว่าฮะถ้าเทียบกับ V-Strom หกห้าศูนย์เมื่อกี้ โอ้ เอาเรื่องอยู่ แค่ปล่อยคลัตช์มันก็ไหลไปแล้วนะฮะทุกคน ไป Suzuki gsx S เจ็ดห้าศูนย์ คันเร่งนิ่มอ่ะแต่ว่าดึงเอาเรื่องอ่ะ ทุกคนเข้าใจ feel แบบ นิ่มๆแต่ดึงปะ โอ้ย ถ้านั่งแตกต่างกับ ซี บี หกห้าศูนย์ ชัดเจนมาก จะมีความโน้มไปข้างหน้า แฮนด์จะไม่กว้างมากนะฮะ จะก้มๆนิดนึง แล้วก็ขาผมเนี่ย ไม่รู้จะหนีบกับอะไรดีอ่ะหนีบไม่กระชับเลยอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของสรีระผมที่อาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะ โอ้ยช่วงล่างก็ ถือว่า firm นะไม่ไม่ไม่ถึงกับนิ่ม กำลังดีกำลังดี พอมาขับ naked แล้วเนี่ยรู้สึกเออมันมันโอเคกว่า touring อ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบผมคุ้นเคยนะฮะ naked แต่ touring คันใหญ่ๆไม่ค่อยคุ้นไอ้ naked เนี่ยยังพอเคยขี่ Z พันอะไรอย่างงี้มาบ้างนะ ก็เลยคุ้นอยู่ เออมันก็เลยคุ้นมันพอคุ้น feel อยู่บ้างฮะก็การบังคับ control อะไรก็ ก็ น่าจะไวนิดนึงอ่ะ <laughs> โอ้ยืนโชว์ด้วย <laughs> มีการยืนขย่มยกโชว์ด้วยว่ะทุกคน <laughs> โอ้โหยอมยอม ลองบิดกันหน่อยนะ โอ้ลมตีโคตรแรงอ่ะ ลมตีตัวแบบปั้ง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 อ่ะ ลมตีแรง รู้สึกว่าโดนลมเต็มๆเลยอ่ะมันไม่มีอะไรมากั้น ไม่มีอะไรมาดักลมเลยอ่ะ ร้อยสิบสี่แรงม้านะฮะ สี่สูบเรียง double overhead camshaft หรือว่า cam คู่ร้อยสิบสี่แรงม้า กับน้ำหนักตัวสองร้อย โอ้โหโคตรมัน ไปกันไปกับน้องดีกว่า ดูนะทุกคนเวลาบิด ยิ่งรอบสูงมันจะยิ่งดึงนะฮะสี่สูบ เราต้องเล่นรอบสูงๆอ่ะมันถึงจะยิ่งดึงนะ เนี่ยแบบเปิดนี่เกียร์สี่เปิดก็ยังกระชากอ่ะเออ เดี๋ยวดูตอนแซง เบรกหน้าก็ จึกๆแบบนิ่มนวลนะฮะ เข้าใจคำว่าจึกๆแบบนิ่มนวลไหมทุกคนเดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ฟัง โหด อ่ารอบเครื่องขึ้นไวมากอ่ะ กระบะควันดำเว้ย มันดึงสนุกอ่ะ เป็นสี่สูบที่แบบ ดึงแบบกระชากทุกเกียร์เลยอ่ะ เออ ดึงสนุกจริง โหดึงเอาเรื่องว่ะ ชอบฮะชอบชอบมันดึง <laughs> ดึงสนุกอ่ะเออ อ่ะเดี๋ยวดึงกันใหม่เกียร์หนึ่ง <laughs> นี่แหละใช่เลยฟิลนี้แหละ สนุกจริงๆ ถามว่าร้อนขาไหมตอนนี้ยังนะเพราะว่าขับความเร็วสูง เนี่ยเดี๋ยวข้างหน้ารถติดน่าจะเริ่มรู้สึกบ้างแหละ โอ้โห โคตรมันเลยอ่ะ ยิ่งบิดยิ่งมันอ่ะสี่สูบยิ่งลากรอบยิ่งโอ้โหยิ่งดึง สนุกจริงสนุกจริงคันนี้ มันมันรู้สึก รู้สึกถึงความแตกต่างเลยนะกับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ อ่ะ อันนี้มันมันจะดึงขึ้นไปอีกอ่ะดึงกว่าไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะ ก็ด้วยแรงม้าที่มันแตกต่างกันด้วยนะระหว่างเก้าสิบแรงม้ากับอันเนี้ยหนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้านะฮะ มันก็มีความแตกต่างแหละ Traction Control เปิดระดับหนึ่งเองเหรอ โอเคถึงแล้วนะฮะ สำหรับ คลิปนี้ก็เอ้ยนี่มันรถผมนี่หว่า นี่ทุกคนดูสินี่มันรถผมนะเนี่ย ก็ขอบคุณทาง Suzuki หาดใหญ่ด้วยนะสำหรับรถ โคตรมัน โหมันมาก ยิ่งบิดยิ่งมัน โอ้ ยิ่งบิดยิ่งหนุก โคตรหนุก เฮ้ย ขาตั้งลูก โอ้โห นี่แหละฮะสี่สูบต้องบิด ยิ่งคุณบิดมันยิ่งสนุกนะ